สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบกับนวนิยายขนาดสั้นสยองขวัญตื่นเต้น ตาเมือนธม แผ่นดินอาเพศ โดยภูมี คราวนี้ก็มาถึงตอนที่ 7 ห้องลับใต้ธรณี แสงจันทร์เต็มดวงรินหลั่งลงมาอย่างนุ่มนวล ราวกับสายธารแห่งสวรรค์ตกกระทบหลังปราสาทตาเมือนธม เงาของยอดปรางค์ทอดยาวลงบนผืนดินเก่าแก่ ปนเปกับเสียงระฆังต้องลมเบาๆ ที่พระหนุ่มนำมาผูกไว้ปลายกลด เสียงนั้นดังกังวานสะท้อนกับหิน บางเบาราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณ ค่ำคืนวันเพ็ญงามสงัด สายลมพัดเอื่อย กลิ่นดินหอมกำซาบป่ารอบปราสาท พระสันติกโรนั่งสงบในท่าขัดสมาธิ ดวงหน้าเปี่ยมเมตตา แฝงแววครุ่นคิด ถัดไปอีก หนุ่มที่ชื่อว่าภู นั่งพนมมือ หลับตาสวดตามเสียงพระ ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ แม้บางคำจะไม่เข้าใจ แต่ความตั้งใจกลับกระจ่างแจ้งกว่าถ้อยคำใดๆ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ เสียงสวดดังเป็นท่วงทำนองอันเป็นเสมือนคลื่นโบราณ ที่เคยกึกก้องใต้เงาปราสาทนี้เมื่อพันปีก่อน เมื่อถึงบทอุทิศบุญ กิ่งไม้ใหญ่เนื้อกลดสั่นไหวเบาๆ ลมไม่แรง แต่ทั้งสองรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เคยอยู่ และยังคงอยู่ กำลังเฝ้าฟังเสียงสวด เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกบางปกคลุมลานหินเหมือนม่านหมอกแห่งกาลเวลา ภูเดินตามพระอาจารย์ไปเงียบๆ ทั้งสองเดินผ่านแนวศิลาแลง ข้ามแผ่นหินที่ล้อมฐานปรางค์ด้านทิศเหนือ ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ ตรงนั้น ตรงนั้นครับ เสียงของภูดังขึ้นขณะเขาชี้ไปยังแผ่นหินที่เคยราบเรียบ บัดนี้กลับยุบยวบลงราวกับถูกดูดกลืนจากภายใน พวกเขาเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง ใต้แผ่นหินนั้นปากช่องดำสนิทเผยอเปิดออก กลิ่นอับเก่าแก่พวยพุ่งขึ้น ผสมกลิ่นเรณูของพืชป่า เหมือนทางลงครับ ท่านพระอาจารย์ ภูเอ่ยเบาๆ มิใช่เพียงทางลงเท่านั้นหรอก แต่คือทางกลับไปสู่อดีต พระสันติกโรตอบ สายตาไม่ละจากเงาดำ ทั้งสองเตรียมไฟฉายคาดเชือกผูกเอวไว้กับหลักไม้ใหญ่ ก่อนจะค่อยๆ ไต่ลงไปตามบันไดหินที่กัดเซาะด้วยกาลเวลา เสียงในห้องใต้ดินนั้นดังอย่างเย็นเยียบ ผนังถูกสร้างด้วยศิลาแลงเรียงแน่นทุกด้าน คงเส้นคงวาอย่างผิดวิสัยห้องเก็บสมบัติทั่วไป เมื่อแสงไฟฉายส่องไปสุดห้อง ภาพนั้นก็ปรากฏขึ้น พระพุทธรูปปางประทานพรตั้งตระหง่านในความมืด รายล้อมด้วยแสงสะท้อนจากมงกุฎทองคำที่ตั้งเรียงรายราวกับเฝ้าพระพุทธองค์ไว้ เบื้องหน้าเป็นกล่องไม้ฝังลายขนาดเท่าตะโพน สลักลวดลายดอกบัวซ้อนและอักขระขอมล้อมรอบ ทั้งสองยืนนิ่งเหมือนเวลาหยุดเดิน ดูสิครับ กล่องนั้น ภูพูดเบาๆ กลั้นลมหายใจ เพราะเกรงว่าสิ่งใดๆ ในกล่องจะตื่นตามเสียงของเขา พระสันติกโรค่อยๆ ก้าวเข้าไป ก้มกราบสามครั้งต่อพระพุทธรูป แล้วพูดขึ้นว่า ผู้สร้างไม่เพียงฝังสมบัติไว้ แต่ฝังความเชื่อ ความกลัว และคำสาปไว้ด้วย ท่านคุกเข่าสวดบทชุมนุมเทวดาเบาๆ ก่อนยื่นมือแตะกล่อง ทันใดนั้น พื้นห้องสั่นไหวเบาๆ เศษฝุ่นเก่าหล่นจากเพดาน เสียงบางอย่างลอดออกมาจากกล่องไม้ ไม่ใช่เสียงกลไก แต่เป็นเสียงซอ เสียงซอโหยหวนล่องลอยรอบห้องใต้ดินดังเงาจากป่ามืดแทรกเข้ามา ภูหน้าซีดเผือด มือเย็นเฉียบ นั่นเสียงเดียวกับในฝันผมเลยครับ มันเหมือนเสียงซอที่ขอให้เราเปิดออก หรือกำลังเตือนว่าอย่าเปิดนะสิ พระเอ่ยเสียงแผ่วพลางจับลูกประคำแน่นขึ้น ลูกเอ๋ย ท่านหันมาหาภู เจ้าพร้อมหรือยังที่จะรับฟังเสียงของอดีต แม้มันจะร้องไห้แทนเราทุกคนก็ตาม ภูเงียบก่อนพยักหน้าช้าๆ พระหนุ่มคลี่ผ้าจีวรออกเล็กน้อย เปิดกล่องด้วยสองมืออย่างช้าๆ เสียงซอเงียบลงกระทันหัน แล้วในกล่องแสงสีทองเรืองรองอาบใบหน้าเขาทั้งสอง แต่เบื้องใต้แสงนั้นสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่ทองคำ แต่หากเป็นเศษกระดูกสีเทาที่ฝังอยู่ในกลีบดอกไม้แห้ง พร้อมแผ่นทองจารึกทองคำอันมีรอยเลือดจางๆ ที่ยังไม่จางหายแม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ตาม จบในตอนที่ 7 นะครับ โปรดติดตามตอนที่ 8 เงาในห้องสมบัติต่อไป ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับที่กรุณาติดตาม หากท่านใดที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ได้กดแชร์ กดไลค์ หรือกดติดตาม กรุณาช่วยเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนที่ 8 ต่อไป สวัสดีครับ